ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะที่บ้านแม่ครูลัดดานะคะท่านผู้ชม เข้า79ตรงๆเลยนะคะไม่ได้กลับนะคะเป็นปู่พญานาค เจ็ดเศียรนะคะท่านผู้ชมเข้าฝันคุณแม่ นะคะ เข้าฝันตั้งแต่ต่องวดนะคะฝันต่องวดแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ เป็นหลักฐานของงวดที่ผ่านมานะคะ79ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่นะคะ เป็นแนวทางหลักฐานเก่านะคะ
ที่ผ่านมา
เข้าเป็นความฝันสาธุขาวสาธุค่ะ
ว่ามาตรงๆเลยนะครับ 79 เนาะ
เข้าเป็นความฝันแม่ลัดดานะคะเป็นปู่พญานาคเจ็ดเสียนเลยนะคะท่านผู้ชมสีเขียวนะคะ มาให้โชคให้ลาภแม่ครูนะคะ แอดมินก็เลยตีเป็นพญานาคเป็น9นะคะ7เสียนเป็น 7นะคะท่านผู้ชม
แชร์นะครับผมกำลังใจกับสองช่องแล้วก็
ก็เข้า
แม่ครูดาด้วยนะครับ
79 ตรงๆเลยนะคะสำหรับ
บรรยากาศสดๆเลยนะครับวันนี้เนาะ
แนวทางของแม่ครูลัดดานะคะบรรยากาศสดๆนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ปู่แปดศอกดีใจที่ได้สร้างใหม่นะคะก็เลยโดนบันดาลความฝันให้กับแม่ครูลัดดาเข้าตรงๆเลย79นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็เลยไม่ได้ซื้อเลย
เดี๋ยวเราไปตามแนวทาง
ได้ศาลใหม่ปู่ท่านก็
แม่ครูลัดดา
โดนบันดาลให้เข้าเลยนะครับท่านผู้ชม
พอให้เลขเข้าเขาก็อั้น
ก็คือว่าเลขมันเข้าตั้งแต่ชุดต่องวดแล้วนะครับ
โอ้พอให้เลขเข้าเขาก็อั้นค่ะว่าอั้น 79มันเป็นเลขอั้นเลขดัง
คือพระประเดิม อ๋อมันอั้น พอให้เลขเข้าเขาก็อั้นเนาะ
เอาเปิดเห็นไหม อันพร้อม
ก็คือเมื่อกี้ เดี๋ยวสวัสดีกันก่อน ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
แม่ครู
ค่
แม่ลัดดา
ลดา
ะ
นะ
นะครับผม
ลูกได้มาติดตามแม่ครูลัดดาอีกนะคะ
คะ
ครับ
ช่องลูกนิวพารวย ลูกน้องพารวยนะคะแม่ดวงพารวยนะคะ
ครับ ครับ
จะสามช่องที่ติดตามแม่ครูมาตลอด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC เจ้าค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
เลขเข้า79เนาะตั้งแต่ต่องวดค่ะ
ค่ะ
ที่ฝันว่าองค์ปู่พญานาคขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ครับก็คือตีง่ายๆเลยเนาะแม่ครูเนาะ 79
จะ ผุดขึ้นมาเลย
ครับก็คือตียังไงก็ได้79เนาะแม่ครู
ก็นั่นแหละลูก 075 กับ
ค่ะ
79 ต่องวดเลยจ้ะ
ครับ ครับ ก็คือ
ไม่ต้องกลับเลยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ทุกคลิปมันจะมีเลข79ตลอดเนาะแต่ว่า
ใช่ จ้ะทุกคลิปจะมี 79 ตลอด แต่เลขเยอะไปหน่อยเนาะมาช่วงระยะหลังเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ ท่านผู้ชมหลายท่านเลยคอมเมนต์เข้ามาว่า เลขมันอั้นครับแม่ครูเลข79ก็คือหาซื้อไม่ได้เลขตัวนี้
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ทั้งที่ว่ามันก็เป็นตัวเน้นของแม่ครูด้วยเนาะ
เศร้าเนาะ
ครับ
เลขเข้าแล้วก็อ่านเนาะ
ครับน่าเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยครับแม่ครู
เศร้า ไม่บรรลานสักนิดเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ FC เจ้าค่ะถึงจะเลขเข้าก็เงียบเนาะ
ครับ
เงียบเหงา
<laughs> เงียบเหงา
อืมค่ะ
ครับ ก็ FC บางท่านก็คือพี่น้องหลายๆท่านเลยถ้าเกิดเห็นว่าเลขอั้นปั๊บเขาก็จะไม่อยากลงทุนครับ
อืม
ใช่จ่ายครึ่งหนึ่งใครจะอยากซื้อจ้ะ
ครับ แต่แอดมินก็เชื่อนะครับว่าปู่ท่านจะต้องดลบันดาลให้อีกงวดนี้
ใช่ค่ะลูก
เพราะว่าปู่ท่านได้บ้านหลังใหม่แล้วเนาะปู่แปดศอกนะครับแล้วก็เลขที่จุดธูปวันนั้นมันไปออกต่างประเทศวันที่17ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ จ้าไปออกต่างประเทศวัน
6292เนาะ
29ใช่ลูกไปออกกลางคืน
อ๋อครับ
ไปออกต่างประเทศ
ครับ
ใช่จ้ะ
อืม
ไม่ได้ตามเลยค่ะบางท่านก็ไม่ได้ตามเนาะเพราะว่า
อืม เขาไม่รับเลย79
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อก็คือว่ายังรอแนวทางของแม่ครูกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าไม่เห็นแม่ครูออกคลิปนี้ก็จะโทรมาหาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนจะถามว่าแม่ครูไม่สบายหรือเปล่าแม่ครูเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ นครสวรรค์ก็อั้นโหแสดงว่าอั้นหมดเลยนะเลขตัวนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ประกอบกับมันดังกับวันครูด้วยหรือเปล่า79 68กับ79มันดังมาตั้งแต่งวดปีใหม่แล้วเนาะ
79 ตรงๆเลยเนาะ
ครับ
แม่ลัดดาฝันจั่งใดก็จ้ะที่ว่าฝันเห็นปู่พญานาคนะคะแม่
คือว่าฟันขึ้นมา บนน้ำเลย
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็แบบเล่นน้ำแบบน้ำน่ะกระจายเลยนะลูก
โอ
อ๋อครับ
้ ค่ะ
แล้วก็ตวัดหางเนาะ
ค่ะ
ครับ
เล่นก็เลยแม่ครูก็ว่า075 79เนาะ
ค่ะ
ลูกๆก็พากันว่าแม่79พญานาคก็เจ็ดเสียน
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พญานาคก็เก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดหัวเจ็ดเสียนนะคะ
ครับ
ก็มาตรงๆเลย 79
อืม
ครับ
เป็นปู่พญานาคสีหยังคะแม่
สีเขียวลูกเห็นฝันเห็นสีเขียวนะ
อ๋อ
ที่ฝันเห็นนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
เขียวสวยงามมากเลย
ครับ
องค์ใหญ่ไหมคะแม่
ใหญ่มากใหญ่มากน้ำ ที่เขาว่าอะไรนะน้ำมันกระสาดกระเซ็นกระเด็นแบบ
อืมครับ
ค่ะ
สวยงามมากไม่เคยฝันแบบนี้เลยลูก
ครับ
ค่ะ
เหมือนปู่ท่านกำลังเล่นน้ำอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละลูก
ครับ ก็คือแม่ครูฝันหลังจากที่เราตั้งศาลเสร็จใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ตั้งศาลเสร็จได้คืนหนึ่งคืนที่สองก็ฝันเลย
อ๋อครับ ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับ สำหรับงวดนี้ก็คือมาแสดงความดีใจกับแม่ครูเนาะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้มานะ
ค่ะ
จ้า
ครับผม ก็คือยังไงก็ ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภกับแม่ครูหรือเปล่าเนาะ
จ้ะคือเงียบ
ครับ ครับ
ไม่รู้เนาะจ้ะ
ค่ะ
ครับเผื่อได้ซื้อผลไม้ซื้ออะไรไหว้ปู่เนาะแม่ครู
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะลงเบอร์ให้ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
อืมครับ เผื่อมี FC ได้โชคได้ลาภอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าความรู้สึกแอดมินนี่ว่าปู่เพิ่นสิให้อีกอยู่เด้ค่ะแม่เพราะว่า รู้สึกว่าเพิ่นดีใจแรงเนาะที่ได้ศาล
จ้าลูก
ครับ
แล้วก็เลขเข้าเลยนะคะตั้งแต่ตั้งศาลมานี่นะคะ
ครับ อืมครับ คือว่าหลังจากที่แอดมินมาตามแม่ครูเป็นโค้งสุดท้ายแม่ครูก็ไม่ได้ฝันอะไรเพิ่มเติมเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ฝันอีกเลยก็ฝันแค่นี้ก็ไม่ได้ฝันอีกเลยลูก
อ๋อครับครับ
ค่ะ
เนาะเผื่อ FC ได้โชคได้ลาภกับแม่ครูอยากจะร่วม ถวายผลไม้กับปู่ก็ติดต่อทางเบอร์แม่ครูได้เลยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
จ้า
อ๋อสุดปังไม่ได้ค่ะ79อั้นอ๋อ แสดงว่า เลขอั้นเนาะ
ค่ะ
จ้า
มันอั้น
อืมครับ
แต่แอดมินก็ยังว่าอั้นแอดมินก็บ่เอาคือกัน
ถ้างั้นก็ไปซื้อมาเนาะพอกำลังแม่ครูมีนิดนิดหน่อยหน่อยก็ต้องไหว้ปู่เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้าถ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC ไม่ถูกเนาะแต่แม่ครูก็ซื้อไหว้เองก็ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอได้ให้ปู่ได้
ครับ ครับ
ลงมาเสวยได้รับประทานเนาะ
ครับ
จ้าเพราะว่าหวยเข้าแล้ว
ครับ นั่นคือปู่ท่านก็อุตส่าห์ให้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้าสงสารปู่
ครับ ก็คือเวลาแม่ครูถวายก็จะถวายทั้ง ปู่แปดศอกแล้วก็ถวายทั้งปู่ด้านบนใช่ไหมครับ
จ้านี่เมื่อวานก็ได้มะขามหวานนิดหน่อยก็มะละกอแม่ก็เลย ไหว้
อืมครับ <chuckles> ครับ เดี๋ยวเราจุดธูปไหว้ปู่ก่อนเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ได้จุดธูปไหว้ปู่เลยนะครับท่านผู้ชมคาแต่คุยกันอยู่ ทุกครั้งก็คือการก่อนที่จะคุยกันต้องทำพิธีใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ
ต้องไหว้ปู่ก่อนใช่ไหมครับ
จำไหว้ปู่ก่อนอันนี้เรา
สวัสดี FC
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะ
ครับ
อันนี้เราก็ไหว้ปู่
ครับ
ตามปกติ
ครับ
ของแม่ครูทุกครั้งเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ FC ว่า2ตัวไม่ได้ตัดใช่ครับแม่ครูให้79นะครับ
ให้ 79
อืม
อืมไม่ต้องตัดเลยเนาะ
ไม่ต้องตัด
ค่ะ
ให้ติดตามนะคะ
ครับ
เพื่องวดนี้ปู่เพิ่นให้สามตัวเนาะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเพิ่นได้ศาลใหม่แล้วทั้งปู่ แปดศอกแล้วก็ปู่อยู่นี่เพิ่นก็ได้รูปปั้นองค์ใหญ่แล้วเนาะค่ะ
ครับเผื่อปู่ท่านให้3ตัวเนาะ
ค่ะ ไม่แน่นะคะงวดนี้นะคะ เพราะว่าตั้งศาลปุ๊บก็เลขเข้าตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยนะคะ
ใช่ ก็คือหลังจากตั้งศาลแม่ครูก็ฝันดีเลยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนเนาะแม่ฝากขอบคุณแม่ เจ้าของตะเกียง
ครับ
ค่ะ
จ้ะเสื้อผ้าอาภรณ์ทุกอย่างเนาะ
ครับ
ค่ะ
ชื่อแม่เฮียงแซ่อึ้งนะคะ
อ๋อ
แม่ครูฝากขอบคุณแม่เฮียงแซ่อึ้งด้วยนะแม่
ครับ
ที่ศรัทธาองค์ปู่แล้วก็แม่ครูมาตลอดไม่ขาดระยะเลย
ค่ะ
กระทั่งไฟฉายเอามาให้ส่องกลางคืนเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เวลาไปเข้าห้องน้ำมันมืดเนาะค่ะแม่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ร่มกลัวร้อน
ครับ
ค่ะ
จ้ะ แล้วก็หน่อไม้แล้วก็เงินซื้อน้ำมันตะเกียงไม่เคยขาดเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
แม่ก็ได้ฝากเงินมาซื้อน้ำมันตะเกียง
ครับ
200แล้วก็ร่มแล้วก็ ทุกอย่างเสื้อผ้า
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ขอขอบคุณ
ครับ
หน่อไม
มากๆเนาะ
้ค่ะแม่ขอบคุณแม่เฮียงแซ่อึ้งด้วยนะคะแม่
ครับ ครับ
ขอฝากขอบคุณไปทางช่องลูกนิวพารวยลูกน้องพารวยแม่ดวงพารวยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าแม่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้แม่รับรู้ด้วยนะคะ
ครับ
ว่าแม่ครูก็คิดถึงแม่นะคะ
ครับ
จ้ะที่แม่ศรัทธาแม่ครูแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเนาะที่
ค่ะ
ครับ
ศรัทธาองค์ปู่แล้วก็แม่ครูด้วยค่ะ ค่ะหวย79ก็ถือว่าเข้าเนาะลูกนิวลูกน้องเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะตรงๆ
ครับ
จ้ะตรงๆค่ะ
เลยค่ะ
อืมครับ
จ้ะ ต่อไปก็แม่ครูก็จะจุดธูปเนาะ9 ดอกค่ะ
ค่ะ
อ๋อถ้ามาล่าง 7สงสัย
บอกปู่
FC ท่านนี้ซื้อลอตเตอรี่เยอะเนาะแต่มันมาบน79 เสียดาย
อืมค่ะ
ถ้ามาข้างล่างนะ79เรา20ใบเลย
อืม
มันมาออกบนเนาะแม่ครูเนาะ
ออกบนแล้วก็แห้วเนาะ
ครับเหี่ยว
ค่ะ
เราก็มูไม่รู้ล่างบนเราต้อง
มันเป็นความฝันเนาะแม่เนาะ
ครับ อืมเป็นความฝัน
เนาะนั่นเลย มันเป็นความฝันเราก็ต้อง
ครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าอาจเป็นเลขล่างนี้เนาะแม่ครูเนาะ
จะ
อืม
จะพูดยังไงดีเนาะแม่ครูก็ไม่ค่อยรู้จะพูดเนาะ
ครับ
อืม
<laughs> ให้ไปก็ซื้อไม่ถูกก็เนาะแม่เอ้ย
ก็
ไม่รู้จะว่ายังไงพ่อพ่อแม่แม่เจ้าคะ
วันนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
เอาใหม่นะคะ
ปู่น่าจะให้ตรง
เราอย่าไปแต่บนเนาะลูกเนาะ
ครับ
ๆค่ะ
งวดนี้ก็เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม
ลมไหมลูก พอจุดได้ไหมฮะ
จุดได้อยู่ครับ
น่าจะได้อยู่ค่ะแม่บ่ล่มปานใดจ้ะมัน
จุดเทียนเลย จุดเทียนดีที่สุดนะแม่จะบอก
อืม
ตะเกียงก็ดีเทียนก็ดี
ครับ
แสงสว่างเนาะค่ะแม่
แสงสว่างจ้ะ
อืมครับ
วันนี้บ่ล่มปานใดนะคะ
ครับ
ไม่ลมเท่าไหร่หรอก เย็นหน่อยเลยหนาว ต้องต้มน้ำอาบน่ะ
<chuckles> ครับ
สาธุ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 เด้อองค์ปู่ ปู่องค์ดำแสนสิรินาคราชปู่ศรีสนานาคราชปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนาะ ปู่แปดศอกปู่ชีวก พ่อผมหอมแม่มวยนางนีเอากันไอ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล็กไหลทุกตระกูล พ่อพิฆเนศก็ดี องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ดีองค์พ่อจตุคามรามเทวันก็ดี วันนี้ทางช่องแอดมินลูกนิวพารวยน้องพารวยแม่ดวงพารวยได้มาติดตาม เลขก็เข้า79แต่ก็เงียบ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะให้ปู่ให้ตรงๆนะปู่เนอะ
ครับ
ช่วยลูกหลานนะปู่เนอะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสมิตาปทันตาวิปิตจิตตาปริตังพนันตุสัพเพกามิจรุเปสิริสิขารตติจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทคาเมตรุวนาคาเมเคหวัตุหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเมยัคขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยัมปทันตาธรรมสมกะอิสมกะลาหินลาชิสมกะลาอินุกะลาเลชนกะอิสมกะลาอินกรมรติเส อาจุมนะกะอิสมกะลาเนโนไดชินลาชิมารนะกะอิสมกะลาชินลาชินกะลาอิมกะลาติเสนกะอิสมกะลาอินบราติเส อาจุมกะนะนะเชมานะเลชินอิสมกะอินไรเชมาไรชินกะอิสมกะลาเนโนไดชินไดชิมกะลาเนกะลาชินอารมารติเส อาจุมกะตาสนะหสินมาลานะอิลมานะไดเชอิสมกะลา มาเตเซนกายเซนมกะลานาไดเซนมาเลชิกะเทนมาจิกะลาไดกายเซนมกะลากินกายเซนมากายเซนมกะลาอินกะลาติเส อาจุมาไงนะจะมานาเนนไดเชนนะเซนมกะลานกายนาลาเชนมาลาจิกะลาเชนมกะลานกายเซนมกะลาอินกะลากะลาติเสอินกะลาอินกะลามาดาอาจุมาลาเราจะทำเซนมาลาเซนกายเซนมกะลาอิน โมเตเซนกะลาเจทาจะก็มินนะเจทากายเซนมกะลาจิกะลาเซน ให้แล้วก็เอาไม่ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
มืดทำไมถึงได้มืดมนเท FC
อืมครับเสียดายเนาะปู่เนาะปู่ท่าน
จ่ายครึ่งหนึ่งก็ไม่เอากันเนาะ
ครับ
พ่อให้แล้วทำไมไม่เอากันนะลูกเอ้ย จะให้พ่อทำยังไง
ก็งวดนี้ก็
ขอตรงๆนะปู่เด้องวดนี้
ขอตรงๆเนาะค่ะเนาะ
ขอตรงๆอีกสักงวด
ค่ะ
นี่ FC
อย่าว่าสักงวดเลย ไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ค่ะ
ครับปู่สาธุ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
สาธุ
สาธุครับปู่
นะคะ ก็ขอปู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ขอปู่ ขอปู่ให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
เหมือน
ให้แล้วก็ไม่เอาตั้งแต่ต่องวดเนาะ
ค่ะ
ครับ ปู่ท่านก็ให้เนาะ FC บางท่านก็หยิบจับไว้ไม่ได้
ค่ะ
แม่ครูเขามีหลายองค์นะลูกนะ
นะครับ ครับ
มีหลายองค์มากนะ ไม่ใช่มีแค่ปู่นะลูกนะ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็ขอให้ทุกพระองค์เนาะดลบันดาลให้กับ
อืม
ให้โชคให้ลาภให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมไลฟ์สด คลิปนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
อืมครับ
ปู่ว่าเพิ่นสิให้ไปอีกเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับปู่ว่าเพิ่นจะให้ไปเรื่อยๆเลยครับแม่ ไม่รู้ว่าปู่ท่านจะให้อีกกี่งวดเนาะแต่ว่าท่านบอกว่าจะให้ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วปู่ก็บอกแบบนี้ไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ค่ะและแนวทางก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จะหลุดบ้างก็ไม่กี่งวดก็เข้ามานะคะสามตัวแล้วก็เคยให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ปีนี้ต้องมีสามตัวให้เห็น ในความรู้สึกแอดมินนะคะ
ครับ ก็คืองวดเมื่อกี้79ก็ FC หลายๆท่านก็ ไม่รู้เนาะเอาไม่ได้เนาะที่ปู่ท่านให้มาเนาะ
ค่ะ แต่บอกผู้ลางคนกับสิไปเอาแต่เลขธูปเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ ปู่ท่านก็เสียใจอยู่เมื่อกี้เนาะ แต่แอดมินก็เข้าใจท่านผู้ชมอยู่นะครับเพราะว่าเลขตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดังนะครับท่านผู้ชมก็เลยอาจจะหาหยิบจับไว้ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะปู่ท่านก็ให้ตรงๆเลยเมื่อกี้เนาะ79เลยนะครับผม เป็นไงงวดนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่เนาะแม่ครู
จ้ะลูก
ครับ
เริ่มใหม่เนาะ
ครับ
เพิ่งแต่งวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปี68นี้คืองวดแรก
ครับ
ค่ะ
แหกมาน
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ตังค์
<chuckles> ครับ
<chuckles>
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนี่กับเลขแม่ครูแม่ครูก็จะดีใจด้วยเนาะแม่ครู
ใช่ค่ะ
ครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าก็เข้าใจอยู่ท่านผู้ชมในการลงทุนเนาะแม่ครู
ใช่
ประกอบกับเลขมันหามันอั้นด้วยนะครับผมงวดนี้ก็ขอปู่ตรงๆอีกคิดว่างวดนี้น่าจะไม่อั้นหรอกครับแม่ครู
พรุ่งนี้วันอาทิตย์มะรืนใช่ไหม
ครับ ครับมีวันจันทร์ครับวันที่20เพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็ยังรอกันเยอะแนวทางของแม่ครูแล้ว
ค่ะ
เลขของแม่ครูน่ะถ้าเราไม่ได้ตั้งใจมันจะชอบไปออกต่างประเทศเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะลูก
สังเกตแล้วเลขธูปก็92ก็ไปออกต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ
เอาไปเด้อ539
539
539อ๋อ ทำไมแม่ครูชอบเลขตัวนี้คะ
แม่ครูเห็นกับขาโต๊ะ
อ๋อค่ะ
อืมครับมันเป็นยังไงครับแม่ครู ตัวเลขเนี่ยครับ
ขึ้น539
เป็นชัดเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ชัดค่ะ ชัดที่แรกว่าจะไม่ให้นะ
ค่ะแต่ว่ามันชัดบ่คะแม่
ชัด
อืมครับ แล้วที่คุณยายฝันเกี่ยวกับเลข92ที่มันออกรอบก่อนคุณยายแกฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าได้ใส่สร้อยคอ2เส้น
อ๋อครับ
ก็เลยบอกว่าแม่ครู92นะ
ครับ
ไปออกลาว
ฝันวันที่17ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนเช้าน่ะ
อ๋อค่ะ แม่ครูเห็นตรงขาโต๊ะเลยใช่ไหมคะวันนี้
เห็นตรงขาโต๊ะเลยจ้ะ
ตัวไหนนะคะแม่
539ลูก
539เนาะค่ะ แต่ว่าคันบ่มาต่างประเทศกับเทื่อมันออก
นั่นเลยลูก
ไทยเราเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวไปพลิกตัวให้แม่แป๊บหนึ่งก่อน
ครับ
ค่ะ
นะลูกนะ
ครับ
ได้ค่ะ
พลิกตัวให้แม่แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
อืมเมื่อคืนคุณแม่ไม่ได้นอนพักผ่อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้นอนสักนิดเลยแม่ป่วยติดเตียงนะไม่นอน
ค่ะ
จ้ะ
อืมครับ
ไม่นอนเลยหนาว
แล้วหนาวเนาะ ค่ะ
ครับ
คันหนาวนี่ก็สิปวด
เรียกทั้งคืนเลยเมื่อคืนปกติจะได้นอนมั่ง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นไม่ได้พักผ่อนก็เลยไม่ได้ฝันใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครู
ใช่ลูก
อืมครับ
ก็คือคันเวลาเราหนาวมันสิปวดเข้ากระดูกเข้าหยังเนาะแม่เนาะ
ปวดใช่ขางอเยอะเลยขาเหยียดไม่ได้สักนิดเลย
ค่ะ
อืมครับ นี่ท่านผู้ชมท่านนี้คอมเมนต์มาเชื่อค่ะเพราะฝันเห็นงูสีเขียวตัวใหญ่มาก ฝันคล้ายๆกันกับของแม่ครูเลย
จ้ะ ก็ฝันแบบนั้นเลยแม่ครูไม่ได้อุปโลกอะไรหรอกนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลูกก็พากันตีเนาะก็ได้ 79ตรงๆ
ค่ะ
ครับ
ก็ออกคลิปนะคะ
ครับ
เปิดดูเลยตั้งแต่คลิปแรกค่ะ
ก็
ครับ
ใช่ ก็สำหรับวันนี้ก็รอให้แม่ฝันดีๆเนาะ
จ้ะ ใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ
ครับผม
ถ้าว่าลกหูลกตาอะไรแบบไหนนะคะ
ครับผม
จ้า
ก็คือส่วนใหญ่นี้ก็จะยังรักและก็ศรัทธาแม่ครูเหมือนเดิมครับ
จ้า
อาจจะมีส่วนหน่อย <chuckles>
พ่อแม่แม่ FC ท่านใดที่รักศรัทธาแม่ครูก็ขอให้ร่ำรวยเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ให้ถูกหวยลอตเตอรี่เนาะลูกเนาะ
ครับผม
จ้า
สาธุ
ครับ
ส่วนมากสิเป็นแบบว่า
ให้มีความสุขสมหวังตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
ส่วนมากสิเป็นแบบหลงมาแบบว่าอั่นเบิ่งเทื่อแรกจั่งซี้นะค่ะบ่ได้ติดตามตลอด
อืมครับ อืม
ผู้ที่คอมเมนต์บ่ดีเนาะ
ก็คือ
ก็ช่างไปลูกคนเรา
ร้อย
ค่ะ
มีทั้งแง่บวกแง่ลบเราจะให้เขารักเรา
ครับผม ครับ
ทั้งหมดเลยมันก็ไม่ได้หรอกลูก
ค่ะ
ครับ
จ้า
ก็คือ100คนจะมีอยู่คนเดียวครับแม่ครู
จ้าลูกอย่าไปซีเรียสเลย
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือ
แม่ครูปล่อยวางหมดแล้วแหละลูก
ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่
ก็คือ <chuckles> เราก็ต้องทำงานแบบนี้ก็ต้องอันนี้เนาะแม่ครู
ใช่ลูกไม่ต้องไปใช่ปล่อยวางอย่าไปเอามาใส่สมองเราเลยลูก
ครับต้องปล่อยวางนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
เอาแต่คนดีๆสิ่งดีๆใส่สมองเราเถอะลูก
ก็
ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็
อืม
คนที่จริงใจกับเรามี
ค่ะ
ครับ
เยอะ
ครับ อืมแต่คนที่หวังร้ายคิดไม่ดีกับเราก็มีเยอะเหมือนกันใช่
แล้ว
มี
ไหมครับ
ค่ะ
เยอะใช่ค่ะลูก
แม่ครู
สำหรับแนวทางเนาะเราก็รอให้แม่ครูลัดดาฝัน แล้วก็ รอจุดธูปจุดธูปนี่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้าลูกไปโค้ง
ครับ
ค่ะ
สุดท้าย
อืมครับ
ไว้วันไหว้ผลไม้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับแม่ครู
เนาะลูกได้วันไหนเดี๋ยวแม่จะโทรบอกเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
ถึงจะ FC ไม่ถูกแต่ นิดๆหน่อยๆเนาะ100 200เราก็ซื้อไหว้ได้เนาะปู่
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าหรอกปู่ง่ายๆอยู่แล้ว
ครับ
มื้อไหว้เพิ่น
ปู่ก็รู้ว่าแม่เป็นคนลำบากเนาะเป็นคนยัง
ครับ
ค่ะ
ไงปู่ก็รู้
ครับ
จ้ะ
เราไหว้เพิ่นแล้วเราก็ขอต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละลูก
อื
<chuckles>
มครับ
ใช่
มื้อไหว้มื้อบวงสรวงสิส่วนมากธูปนี่สิเข้าตรงๆเนาะค่ะแม่
นั่นแหละลูกใช่ต้อง
ค่ะ
ครับ
เอาลูกมาต้องให้ลูกมาถ่ายด้วยเวลาแม่ไหว้นิดๆหน่อยๆก็ซื้อไหว้ไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืมก็คืองวดนี้ต้องเน้นย้ำปู่ด้วยไหมครับแม่ครูว่าเอาเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
จ้าเป็นรัฐบาลไทยจ้ะ
ครับรอบก่อนปู่ก็เล่นไปถึงสองทุ่มครึ่งเลยเนาะแม่
ใช่ลูก
อั่นหรือบ่เพิ่นก็สิว่าเลาให้แล้วนะแล้วมาเข้าฝันบอกแล้วจั่งซี้นะ
อืมครับ
อ่อนเลยลูกเอ้
ค่ะ
ย
เนาะวันนี้ก็จะจุดธูปขอปู่ท่านเหมือนเดิม นะครับ
ขออีกลูก
ครับก็คือ
ค่ะ
ขอทุกงวดนั่นแหละเลขธูปปู่เนาะ
ค่ะเพราะว่างวดนั้น
ครับ
แล้วก็เลขความฝันจ้า
มันเข้าเรื่อยเนาะแม่เนาะ เลขธูป
ครับ
ล่าสุดก็เข้า12
ครับ
21เนาะค่ะเลขธูปมื้อนั้น
อืม ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้จะไปจุดด้านล่างหรือด้านบนเนาะแม่ครู ครับเดี๋ยวให้แม่ครูตัดสินใจอีกทีเนาะ
จ้า
ค่ะ
นั่นแหละจ้าลูก
ก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตาม สำหรับของรัฐบาลไทย นะครับแต่วันนี้ก็เอาต่างประเทศให้ท่านผู้ชมเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันจันทร์ใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ 539นะคะตัดเล่นนะคะ
2 ทุ่มครึ่ง ครับ
แม่ครูก็ไม่รู้หรอกเห็นขึ้นกับขาโต๊ะค่ะ
ค่ะแม่539
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับเนาะยังไงก็ท้ายคลิปวันนี้ก็ ขอขอบคุณแม่ครูนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากร่วมค่าผลไม้เนาะเล็กๆน้อยๆเผื่อได้ถวายให้ปู่ท่านเนาะแม่ครู
ค่ะ
จ้า
ก็ติดต่อทางเบอร์แม่ครูได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณแม่ครู
ค่ะลูก
ค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว
โชคดี
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเป็นแนวทางวันที่20นะคะ539นะคะข้างล่างเป็นเบอร์โทรแม่ลัดดานะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝากตามความฝันแล้วก็เลขธูปแม่ลัดดาด้วยนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ